ที่นี่เป็นวัดถ้ำเจดีย์นะครับ อันนี้เป็นพระพุทธ ประจำ วัดถ้ำเจดีย์ เรามาดูทางขึ้นวัดถ้ำเจดีย์กันดีกว่าครับ ที่เห็นข้างหน้าหลังคาแดงเป็น ศาลา ของวัดถ้ำเจดีย์ เนี่ยครับเป็นทางขึ้นของวัดถ้ำเจดีย์จะอยู่ข้างๆกับ ศาลา ของวัด